กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในช่องรายการนุ้งพีนะครับผมวันนี้ผมมาเล่น NARAKA BLADEPOINT ผมวันนี้มีอัพ patch อัปเดตใหม่ครับผมมีตัวละครเข้ามาใหม่ครับผมเป็นตัวละครทางด้านของ
Together we'll emerge victorious.
Ziping Yin นะผมวันนี้โอ้โหเป็นตัว ใช่ป่ะอ่านถูกอ่านถูกแล้วแหละแล้วก็ทางด้านของมี map ใหม่เข้ามาเป็นทางด้านของโฮโลโรสนะแหมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาไปดูกันว่าตอนนี้อัปเดตใหม่ตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างผมและด่านใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ก่อนจะรับชมความสนุกกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ไปเราไปเริ่มดูกันดีกว่าครับผม
Here we go!
มาละมาดีกว่าซึ่งตัวเนี้ยนะที่ผมเล่นนะผมมันไม่ได้เล่นดิที่ผมรู้จักมามันเป็นตัวสายฮิลนะ
This here.
แต่วันนี้ผมเอา skill ที่เป็นฮิลเกาะมา นี่
A hundred thanks.
มันจะเหมือนเหมือนกันตีได้รอบหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นฮิลนะท่านผู้ชม อ่าเรียว อ่าเรียวจ้า ฮิวให้เพื่อนก่อนครับผมอือ
Hundred thanks.
มาดิ
Don't let your doctor die!
อืด อืมอืม มาดิ เอาตัวนี้ก่อน
I need spools.
อ๋อไม่มีฟุ้งว่ะ เดินตามแม่งเลย <laughs> เดินตามมันเลยเดินไปสิเฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรวะอ๋อมันมีเพื่อนอยู่ ตกว่ะ ไม่เป็นไรเราเดินถอยก่อนครับผม ถ้ามันจะตามมาก็ตามมาข้างหลังอ่า มานะอือ อือ มา
It's not ready yet.
มาดิอือ มาดิครับเออเออ มาดิ จบจบไหมจบไหมจบไอ คิว
Save lives, but
เอามา ก่อน
you got in my way.
แต่ว่าคิว
Sorry.
มาตัวสองตัวสองไงข้างบน ปีนเลยครับผม อ่ะชั้นหนึ่งแน่ๆเลย อ่าอยู่ข้างบนนี่แหละ โอเค อ่ะ โอ้โห อืม อืมโอ้โหพังนี่หว่า โอ้โห อาวุธพังว่ะลืมดูเลยอะ ถอยก่อน ลืมดูเลยท่านผู้ชมอาวุธผมพัง เอาไปแล้วเอาแล้วเอาไปเสริม
Back from the dead? What strange magic is this?
ไม่ไม่ได้นั้นมา แต่อันนี้ไปก่อน คาตานะ โดดเข้าไปให้เพื่อนทีวีไกลครับผม มันไม่ถึงนี่หว่ามันมีระยะของมันด้วยนี่
Oh, you're too kind. Huh.
Armor this good might put me out of business.
เออช่วยเพื่อน อืออือ เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Ah, as good as the day it was made.
ชุดแรกจะไม่เป็นไรครับเนี่ยเห็นนะชุดแรกผมจะไม่เป็นไรเลย เออ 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 โอ้โห ได้คิวเดียวเองว่ะ อืม <laughs> เม็ดแรกอะไม่เป็นไรครับแต่เม็ดต่อไปอะแย่ อุ้ย จุกลงก่อน ปั๊ม ยา
Armor this good might put me out of business.
เดี๋ยวมา ช่วยเพื่อน เออ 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 อันติ
Come to me and be healed.
ก่อน ไม่รู้ว่าอันติไว้ก่อน อันติมันจะเพิ่มเลือดเพิ่มเกาะเรื่อยๆครั้งเป็นวีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะวีละสิบห้าหน่วยมาแล้ว
A fresh weapon, ready for battle.
มาแล้ว เออ มาสิครับ เออ
Come to me and be healed.
เออ
Kind.
อืมสวยสวยดิ สวยดิ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เออ
It's not ready yet.
โอ้โห มันกันตีแต่ไม่ได้กันอย่างนี้ ถอยก่อนถอยก่อน
Armor this good might put me out of business.
อะไร อะไรฮะเอ้ย โอ้ยเกือบไป เฮ้ยได้ ได้อยู่ได้อยู่ครับผมตรงนี้ โอ้กรอบหมดแล้วเพื่อนเอาไปแล้ว ไม่จบเหรอวะ เฮ้ย
I'd recommend a Band-Aid at least.
มา เออ เออเออ วิ่งไปหาเลย เออ มาดิ เออ โอ้เพื่อนได้อีกแล้ว อะไรวะไม่ได้คิวเลยเหรอ โอ้ได้คิวเดียวหลายตัวได้คิวเดียว ด้วย
I can't wait to use this.
ไปเพื่อนก่อน ตุ้ม
I shall purify the souls of their filth.
<laughs> เอาแม่งตรงนี้แหละเอ้ย อุ้ย
Come to me and
โอ้โห
come to me and be healed.
อยู่ก่อนอีเอออยู่นู่นอยู่นู่น
Thank you.
เอ๊ใส่ตัวเองก่อนครับผม
Ah, a taste of my own medicine.
จะอะไรค่อยว่ากัน ใครไปขโมยอีกอะทำไมวะ
Ah, as good as the day it was made.
เนี่ยชอบขโมย ของผมเนี่ย เอานี้มา โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร โอเค
The dogs are close.
มีอีกบอกแล้ว ไม่หมดหรอกครับ ผม
I feel refreshed.
เหมือนมันจะเป็นเมืองเดือดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะอ๋อเก็บไม่ได้เก็บอะไรวะเนี่ย เออ
Come to me and be healed.
Gratitude is not easily earned. You have it.
ไปไหนอะเพื่อนเออ
Oh, you are.
ช่วยแล้วเพื่อนอือ
Don't let your doctor die.
Ship on the shore.
เก็บเออไม่ได้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าไม่ได้เขาเก็บตังค์อ่ะห้าหมื่นแล้ว ห้าหมื่นแล้วไม่ได้คิวก็เอาตังค์วะโธ่เอานี่แม่หมดเลยอ่ะห้าหมื่นให้รู้แล้วรู้รอดไป
Lucky me. Fuck you!
อ่ะอ่ะดิอ่ะดิเฮ้ยโอ้เพื่อนเก็บไปแล้ว โอ
Lucky me.
An unguarded
้เพื่อนเก็บไม่ขอได้ปะ
An unguarded treasure.
ขอโซเจตได้ปะ
The shadow will shortly begin to.
เช็คคนก่อนดีกว่ามีคนหรือเปล่าเฮ้ยจ้ะอือหือนั่นไงอยู่บนบนขึ้นไปหาไหมเดี๋ยวรอเพื่อนผมว่ารอเพื่อนกันดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะยิงไกลเอ่ยเพื่อนยังไม่พร้อมเลยรอเพื่อนครึ่งหนึ่งสักครึ่งเราฟาร์มรอ ไปก่อนครับ
Aye aye. Aye aye.
เพื่อนเอาผมก็เอานะ
Come, we will fight.
นี่ไปเพื่อน
Hundred thanks.
อุ้ย
I'm under attack.
อืออือมา
Good health is the greatest gift of all.
Cry havoc and let loose the sea dogs of
Come to me and be healed.
เฮ้ยมันใช้อ้าวอ้าวอ้าวอะไรอ่ะฮัลโหลว่าแต่มันกดฮิวได้เลยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อติดมันกดฮิวได้เลยเหลือเท่าไหร่ก็กดฮิวได้สุดยอดว่ะช่วยเพื่อนก่อนหลบหลบแบบดิจิตอลเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเพื่อนมี
war.
Earthshaker โคตรแรงอ่ะโอ้โหนี่กูให้เพื่อนแบกวะเนี่ยฮัลโหลได้ละไอ้นี่มันจะชุบเพื่อนเราต้องรีบรูทของที่จำเป็นโอเค
I need more time.
ตายไปซะเออ
I sworn oath to do no harm,
เออ ได้ อ้าวมันมายังไงนี่
and that starts now.
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
I love this
อันนี้ อันนี้อันนี้
Or when I want a doctor.
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ยิงไปอุ้ยโอ้โหพระเจ้าเหาอะไรนี่
Ah, as good as the day it was made.
เพื่อนไม่เล่นเอเชโก้โคตรโหดเลยมานี่มามา อุ้ย
Good health is the greatest gift of all.
ผิวเหรอ อุ้ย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 
I can't wait to use this.
Pirate Queen's gratitude is not easily earned.
วิ่งสิครับรอ เลย
Be alert. They're close.
สองคิวแล้วสองคิวแล้วสองคิวแล้วทุกคนท่านผู้ชมสองคิวแล้วแล้วมันกำลังจะมาเรื่อยๆอยู่ไปก่อนเตรียมอะไรให้พร้อมตอนนี้
Nothing can hurt me now.
เป็นช่วงที่ชุนมุนกันเลยเตรียมแต่ ulti มันดีนะ ulti คือใช้ได้เลยผมรู้เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า
Fresh weapon, ready for battle.
ulti ใช้ได้เลยไม่ต้องรอให้ครบร้อยก็ได้คนบนไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยถ้าผมผมขึ้นไปคนบนได้แสดงว่าผมไม่ได้เล่นวาเลต้าแล้วก็ยิงใครก็ได้สินะเราขึ้นไปเลยดีกว่าแบบนี้นะเพื่อน
The shadow will soon spread.
เฮ้ยอืมมาดิลงไปมันไม่มีลูกนี่หว่า
I can't wait to use this.
อืมปิวไปเลยซ้ำขึ้นไปดิ
I can't wait to use this.
มันมุมต่ำมากๆมันเล่นใต้ใต้ตีนเราไม่มองไม่เห็นมัน
The shadow spreads.
เออต้องให้เพื่อนออกไปเล่นไกลๆอ่ะ
Thank you.
เอาดูแถวนี้ก่อนเพื่อนหนีไอ้ยมุมนี้ยิงได้แล้วเออเออใครยิงมาวะใครยิงมาวะ เออ
I have to repair this.
เนี่ยมุมนี้ผมยิงได้เออเออช่วยเพื่อนได้อยู่ เออ
I have to repair this.
หมดละไม่มีต้องลงไปสู้ละถ้าอย่างเงี้ย
Come to me and be healed.
ช่วยเพื่อนก่อนครับ ฮิวไป
I prefer to stay.
เออได้คุณโอ้ยโอ้ย
Queen's
You got my way.
โอ้ยเพื่อนจะเพิ่มอยู่
easily earned.
Sorry.
เข้าวงดีกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มหนีไม่คุ้มต้องพยายามฮิวเพื่อนแต่เราวิ่งเข้ามาก่อนดีกว่าผมว่าเอ่อผมคาดอะไรวะอันนี้มาโอ้ซ่อมแม่งหมดเลยอะโอ้โห อืมเฮ้ยนี่ไงอืออือไปไหนวะเฮ้ยหลบ อือ
It's not ready yet.
ยืนแป๊บได้ทำไมเราอ่ะเอ๊ะยืนทำอะไรฮัลโหล
Ah, a taste of my own medicine.
วงเดือดวงเดือด ไปเพื่อนอ่ะ skill หมด ไม่มีที่ซ่อมของอะเราหาฟาร์มแป๊บหนึ่งโอ้โหจังจะเอาอีกเนาะได้แล้วออกวงก่อนดีกว่าอ่าเฮ้า <laughs> มึงใช้วงไม่คุ้มค่าเลยด้วยเพื่อนสีทองเพื่อนเอาไปโคตรไวอ่ะนี่พิษได้โซเจตยิงแล้วติดพิษมานะท่านผู้ชมนี่ซ่อมอะไรซ่อมไป
Doctors and fighters both need quality tools.
ก่อน หาคนเลยเหรอเดี๋ยวอ๋ออยู่ทางนู้นมันเหาะไปนู่นแล้วมีคนตามหลังเราอาจจะโดนนี่ไง
Good health
จู้เหรอ
is the greatest gift of all.
ติดอยู่ติดอยู่ติดพิษอยู่โอเควันนี้แหละของเพื่อนเปล่าวะเอาไม่ใช่ของเพื่อนนี่หว่าแล้วไปเฮ้ยที่ห้าได้เหลือห้าคนแล้วโอ้สุดยอดเลยว่ะนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมแคสเกมมาแล้วมันได้ที่หนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โหผมว่ามันต้องมีคนอยู่ยอดแน่ๆไม่ยอดก็ได้พุ่มนี้อ้าวไม่มี
Why are they attacking me?
อืด อืด
You're gonna want a doctor.
<laughs> ได้แล้ววู้ที่หนึ่งเว้ยโอ้เล่นครั้งเดียวที่หนึ่งเลยท่านผู้ชมอ่าที่หนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ